สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่องโอโตนะครับผมแล้ววันนี้ผมจะมาแจกแอปจอไวนะครับ เป็นแอปปรับ DPI นะที่ทำให้หน้าจอไม่เล็กนะครับ ปรับ DPI แบบหน้าจอไม่เล็กนะครับผมหน้าตาแอปก็จะประมาณนี้นะครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดาวน์โหลดแอปกันเลยดีกว่าไปครับ นี่ครับพอเราเข้ามาใน Play Store แล้วนะครับผมให้เราค้นหาไปคำว่า DPI นะครับ แล้วก็จะเจอแอปนี้เลยนะครับผม แล้วให้กดติดตั้งไปนะครับ แล้วก็รอนะพอกดติดตั้งเสร็จนะให้กดเปิดนะครับ เราไม่ต้องไปสนใจนะไอ้พวกที่มันเขียนพวกเนี้ยเราไม่ต้องไปสนใจมันนะ ให้เราสนใจตรง3จุดบนขวานะครับ ให้กดเข้าไปนะ นี่แล้วก็กด ผมแนะนำนะครับ มันจะมีต่างๆให้เราเลือกนะ ผมแนะนำเป็นนี่นะผม Samsung Galaxy S23 บวกนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบจะหันไวมากนะ ผมลองมาแล้ว ผมลองทุกตัวแล้ว เดี๋ยวเราลองเข้าโซนฟรีสไตล์กันเลยดีกว่า เดี๋ยวตัดไปในโซนเลยนะครับ นี่ครับเราเข้ามาในโซนแล้วนะครับผม แล้วก็ลองหันดูนะ หันก็ค่อนข้างไวนะครับแอปนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีแอปจอไวนะครับ ที่พวกเขาแจกกันนะครับ เหมือนโทรศัพท์ผมไม่มีแอปจอไวที่เขาแจกกันนะครับ ผมก็เลยต้องใช้แอปนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ